เสียงอ่ะมา เสียง เสียง
เพลงที่คุณหยาดนำมาร้องเนี่ยของแม่ผ่องเนี่ยมันเป็นเพลงอมตะอยู่แล้วแต่มาทำเวอร์ชั่นคุณหยาด
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด
แล้วใน power ในน้ำเสียงคือแบบโอ๊ยอยากไปอยู่บ้านใกล้ๆหรือว่าร้องประจำที่ไหนฉันจะไปฟัง
หัวใจสั่นวิวเมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงหวูดรถดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ
โอ้โหเราก็ติดตามเขาตลอดนะ
ใช่อะหรืออะหรืออะ
ถือว่า หรือใช่ไหมถือว่าเป็นซุปตาที่แบบว่าฮอตณเวลานี้ทุกโซเชียล
ต้องยอม
ต้องยอมใช่ไหมลูก
เออต้องยอมชุดเนี้ยอืม
<laughs> คือเรารู้สึก exciting มากๆ exciting
อะไรนะคะ แปลว่า
แปลว่าอะไรวะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าลีลาการ entertain
เขาร้องเพลงดีอยู่แล้ว
<laughs> วันนี้ดี
เข้าใจไหมเขาร้องเพลงดีอยู่แล้ว
พอแล้วลูกนะดีใจมาก
เอาล่ะ
Hey, shake it out, yo. I shake it out. Hey.
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันเนาะลูลูเนาะ
ใช่เราก็เพิ่งเคยได้ยิน
ซึ่งตอนแรกเราจะบอกว่าตอนที่มาซุ่มซ้อมเราแอบดูอยากพี่รุนซ้อม
ใช
ค่ะ
คือ่แบบ
ซึ่งตอนที่น้องซ้อมในบทเพลงโบลักสีดำ เพราะฉะนั้นเป็นการสับขาหลอกมันเป็นการสับขาหลอก
คือเขาให้การแบบ เขาให้การบ้านมาจะให้
ตอนแรกสบายใจแล้วนะอย่าพี่รุนร้องโบลักสีดำนี่ชนะแน่นอน
เป็นแม่ผ่อง เราก็เลยแบบว่าเราชนะแนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย่เป็นการสับขาหลอกไป
สับขาหลอกมากจริงๆซึ่ง
ที่ไหนได้คือเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเราชอบนะซึ่งเป็นเวอร์ชันของเขาเองเลย
มันมีความทันสมัยไงเด็กๆจะได้ฟังในหลายๆแบบ
ใช่ อา ใช่
มันก็มีแบบของแม่ผ่องสี
ใช่ค่ะ
แม่ผ่องคัลเลอร์
โอ้โฮ แล้วก็แบบของหยาดหยาดเยิ้ม
อย่าพิรุณ
หากว่าแม้นชาติหน้ามีจริงค่อยเจอกัน
พี่ๆทั้งสองคนนี้เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของน้องคือดูมาตั้งแต่เด็กเลย
อุ๊ย
คลานออกมาจากท้องแม่ก็ดูเลย
การ
เมขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนนั้นเต้นท่าปาโลมาออกมาหรือเปล่า
เต้นท่าปลาโลมาออกมากระดึบกระดึบออกมาเลย
เห็นไหม
จริงนะ
ชื่นชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วดีใจมากๆที่วันนี้ได้เจอ
สาวต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายเต้าเต้าเต้าเต้ เต่าเต่าเต่า เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหาย
ลาล่าลูลู ไปเรื่องทะลึ่งตึงตังเหมือนเดิม เทปนี้ออกฤทธิ์มากกว่าเดิม ความจริงเนี่ย ถ้าไม่ติดสัมภาษณ์จะตบมันหลังกล้องซะหน่อย ลาล่าลูลูก็ตามเดิมค่ะ เต่างอยวันนี้แซบแซบกว่าเดิมด้วย
ให้อายขึ้นบ้านเฮา
ประทับใจใน energy คือหลายคนคิดว่าโอ้โหหยาดพิรุณเนี่ยพลังคือโอ้โหมหาศาลคือพอมาเจอสองคนนี้คือเทียบเท่าไม่ได้เลยพอยิ่งเขาสองคนคูณสองเข้าไปอีกเป็นงานเทอร์โบ คูณพลังเข้าไปคือประทับใจในความสามารถทั้งร้องทั้งเต้นทั้งความเต็มที่คือต้องยกเนี่ยชุดโอ้โหอลังการยิ่งใหญ่มาก
มาเต็มไงเรามาในคอนเซ็ปต์เต่าไง
อ๋อสุดยอดมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เต่างอย
เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยไม่มีเสื่อมคลายเมื่อไรพอถอยสายเพิ่น เฮ้ยสมอง หมด โอ้ โอ้
ดูทันไหมดูทันไหม
เรียกได้ว่าไม่ได้ดูปิดตาเพราะกลัว
ปิดตา
ปิดตาไว้เลยเพราะกลัวมากเพราะว่าโอ้โหคู่แข่งเขาขนาดนี้กลัวติดตากลัวฝัน
กลัวติดตาใช่ไหมกลัวติดตา
ไม่
<laughs> กลัวเก็บไปฝันแล้วกลัวตีหวยไม่ถูกว่าจะซื้อตัวไหนดี
กลัว
ส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูพานวอนปาฏิหาริย์ผาแดงนางอายองค์พังคีรีตำนานบังไฟ ช่วยดลใจอายคิดฮอดคนคอย
คุ้มค่ามากๆเลยกับโชว์ของพวกเรา3ตัวในครั้ง
คน
เรา3 คนเหรอวันนี้เป็นการปะทะกันครั้งยิ่งใหญ่จริงๆเราเตรียมโชว์ของเรามาดีมากเต่างอยด่วน
สามคน
ด่วนพิเศษ
พิศวาสด่วนพิศวาส
ด่วนพิศวาส
มาดูกันว่าจะแซ่บเวอร์แค่ไหนใช่ค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนห้ามพลาดนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงๆเทปนี้นะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ